หยุ่มมาเลยเนาะ
สี่จ้ะ
ฮะ ปุ๋ยเริ่มต้นนี่ 15 15 ก่อ
15 นี่ได้หมด
บ่ใจ้ บ่าเดี่ยวนี้มีปุ๋ยท็อปวัน จะหื้อหมู่นี้ท็อปวันมาใส่กั๋น
15 15 หันไต่นึ่ง
15 นี่ต้องใส่รอบสอง
ฮะ
ใส่ใก้ปุ้น ข้าวแตกรวง
แต่เออ
แล้วก็เดี๋ยว
ข้าวต้อง ข้าวต้องเนาะ
เอาอย่างใส่
ก่อนข้าวต้อง บ่ใจ้ข้าวแตกรวง ก่อนข้าวแตกรวง
งามแต่ก็บ่ต้องนี่ก็ได้ มันตาว
ต้องใส่มันจะตาว
มันจะใหญ่ลำต้น
ถูกต้อง มันจะพากัน
มันนักมันเน่าอีก ใส่จะงามของไรนี่แบบ
เดี๋ยวหื้ออาจ๋ารย์กบมันมา ถ้าจะใส่ปุ๋ยมาได้ หื้อมันเดินไปดูกำเนอะ
เดี๋ยวหื้อด็อกเตอร์กบไป
เออ ด็อกเตอร์เดชนี่บ่ไหวอะ
มันกำลังอันนี้อยู่
อยู่ตี้
แมลงนี่ได้หดน้ำอยู่ก้านี่
อยู่ตี้ด็อก
บ่ใจ้ บ่าเดี่ยวนี้ปุ๋ยมันสั่งมานักอะ ตั้งสองแก่นน่ะ ปี๋นี้ก็ลงทุนไว้เป๋นหมื่นแล้ว มันได้
มันแบบ
ได้ข้าว 20 กว่าแก่น
ข้าวปี๋ไรใส่จะงามย่าน
กำเดียวนี่นะ กะเยียะหั้นบ่ได้ลงทุนไปหมื่นแล้วนะ ตกไร่ละ 4,000 แล้วนะ ตึงเจี้ยก้า ตึงสะป๊าสะเปด
นี่ก็แล้วกับพี่ปุ๊ก ฮะ นี่เดี๋ยวก็แล้วอะ
ของหมู่นี้ก็เหมือนกั๋นนะ ไร่ละ 4,000 จะไปว่าแฮงตั๋วเก่า มันก็ต้องกึ๊ดอย่างอี้แหละ
ถูกแล้ว
แต่อันนี้มันหันผลเลย หันลูกเต้าเข้า อันนั้นน่ะหันติ
อ๋อ มันขึ้นอยู่แล้ว เดี๋ยวมันก็ยังทงงอกนั่นไง
ไปตะวันนี่งอก
3 วันแล้วลูก
โอ้ เดี๋ยวมันจะงอก เพราะของไอ้สีกำลังงอก
มันไล่เต้ากั๋นหมดอะ 15 วันนี่มันไปเกี่ยวใก้กั๋นหมด บ่ใจ้ บ่าเดี่ยวนี้มีปุ๋ยท็อปวัน จะหื้อหมู่นี้ท็อปวันมาใส่กั๋น แล้วไถขว้างหมดกั๋นกี่ปี๋แล้ว ใส่ใก้ปุ้น ข้าวแตกรวง ข้าวต้อง ข้าวต้องเนาะ ก่อนข้าวต้องข้าวแตกรวง
ยังบ่
หายน ก่อนข้าวแตกรวง
งามแต่ก็บ่ต้องนี่ก็ได้ ตาว
มันจะใหญ่ลำต้น
ถูกต้อง มันจะพากัน
เดี๋ยวหื้ออาจ๋ารย์กบมันมา ถ้าจะใส่ปุ๋ยมาได้ หื้อมันเดินไปดูกำเนอะ
เดี๋ยวหื้อด็อกเตอร์กบไป
เออ ด็อกเตอร์เดชนี่บ่ไหวอะ
มันกำลังอันนี้อยู่ แมลงนี่ได้หดน้ำอยู่ก้านี่
อยู่ตี้ด็อก
บ่ใจ้ บ่าเดี่ยวนี้ปุ๋ยมันสั่งมานักอะ ตั้งสองแก่นน่ะ ปี๋นี้ก็ลงทุนไว้เป๋นหมื่นแล้ว มันได้
มันแบบ
ได้ข้าว 20 กว่าแก่น
ข้าวปี๋ไรใส่จะงามย่าน
กำเดียวนี่นะ กะเยียะหั้นบ่ได้ลงทุนไปหมื่นแล้วนะ ตกไร่ละ 4,000 แล้วนะ ตึงเจี้ยกล้า ตึงสะปะสะเปด
นี่ก็แล้วกับพี่ปุ๊ก นี่เดี๋ยวก็แล้ว
ของหมู่นี้ก็เหมือนกันนะ ไร่ละ 4,000 จะไปว่าแฮงตั๋วเก่า มันก็ต้องคิดอย่างอี้แหละ
ถูกแล้ว
แต่อันนี้มันหันผลเลย หันมีเต้าเข้า อันนั้นน่ะ หันติ
อ๋อ มันขึ้นอยู่แล้ว เดี๋ยวมันก็ยังถั่วงอกนั่นกะ
3 วันแล้วลูก
โอ้ เดี๋ยวมันจะงอก เพราะของไอ้สีกำลังงอก
มันไล่เต้ากันหมดอะ 15 วันนี่มันไปเกี่ยวใกล้กันหมด
เนี่ย ขุนแดนแถมดีก่ะ มันต้องงอก มันต้องงอก มันต้องงอกอีก เอาทำไม เอาทำไม
ใจฮ้อน
มันเหี่ยวไม่อยากเอาแล้ว
แล้วไถขว้างหมดกะ ที่ปีแล้ว
กะยกขึ้นมาทำไมกะ
อันนี้ผมยังบ่ทีจะกล้าหาโยนเนี่ย
ลองขว้างขึ้นไป ขว้างหาขว้างจะได้ ลองขว้าง
ปุ้ม เอาโจ่งขึ้นไปสูงๆ แล้วมันลงก็อยู่ไกลๆ อะ เออ นั่นก็ปรุงปักจะดีเนาะ เพราะมันหนักเนาะ สำคัญเนี่ย เฮาต้องแกะออกจากกันหมดเนาะ
บ่ต้อง แค่เอาลงซ่ามันก็ลุยลงหมดแล้ว
อันนี้ถอดออกง่ายเลยไปแล้วแหละ
ง่าย ง่าย ตั้งแต่ฝนตกนี่นะ มันต้องหดน้ำก่อน
เดี๋ยวจะหดน้ำอยู่
ตอนที่แห้งๆ แห้งๆ
และนี่ข้าวอะหยังเนี่ย ตี้ปลูกกั๋นเดียวเนี่ย ข้าวนึ่งพันธุ์อะหยัง พันธุ์ไปเลย
ตองแปด
อันนี้มียี่ห้อกะ
เจ้า พันธุ์ตองแปด
เห็นว่ากิ๋นบ่ได้แข็งจะต๋าย มื้อนี้ ปุ้ม เอาโจ่งขึ้นไปสูงๆ แล้วมันลงก็อยู่ไกลๆ อะ เออ นั่นก็ปรุงปักจะดีเนาะ เพราะมันหนักเนาะ สำคัญเนี่ย เฮาต้องแกะออกจากกั๋นหมดเนาะ
บ่ต้อง แค่เอาลงซ่ามันก็ลุยลงหมดแล้ว
อันนี้ถอดออกง่ายเลยไปแล้วแหละ
ง่าย ง่าย ตั้งแต่ฝนตกนี่นะ มันต้องหดน้ำก่อน
เดี๋ยวจะหดน้ำอยู่
ตอนที่แห้งๆ แห้งๆ
และนี่ข้าวอะหยังเนี่ย ตี้ปลูกกั๋นเดียวเนี่ย ข้าวนึ่งพันธุ์อะหยัง พันธุ์ไปเลย
ตองแปด
อันนี้มียี่ห้อกะ
เจ้า พันธุ์ตองแปด
เห็นว่ากิ๋นบ่ได้แข็งจะต๋าย มื้อนี้ แข็งก็ดีนี่
แข็งกะมันออกมาแข็งนะฮะ โอ้ นี่แต่ละ
ตองแปดนี่บ่ใจ้นั่นกะ ไอ้หยังก็ ไอ้ กข 6 นั่นจ้ะกะ แล้วของแปดนี่มันเป๋นยี่ห้อตองแปดแหละ แต่มันพันธุ์ กข 6 นี่กะ
เป๋นซีพี บ่ใจ้ ต้องเป๋นข้าวเหมือนข้าวดอ
อันนี้ของใผ นี่ของน้อย
อ๋อ ข้าวดอกะ
เจ้า นี่ดอ 3 เดือน ดอ 3 เดือน
ของป้าน้อยมีกี่ไฮ่
ข้าวดอ แล้วเฮาข้าวปี๋
อ๋อ แล้วต้องของเฮา
เจ้า ของเฮียไร่นี่ข้าวปี๋
เดี๋ยวปี๋หน้าเฮียว่าจะเอาข้าวนึ่งแก่น ข้าวจ้าวแก่น
ฮะ
เนาะ และเอาข้าวนึ่งแก่น ข้าวจ้าวแก่น เอาหยอกมัน
มีพงนะ พูดแต่เจ้านะ
เอามันซีทีไปเลยอะ
ถ้าว่าตายแล้วเข้ามา
เหลือ เอาเหลือสักหน่อย เหลือไว้ซ่อมเหียแต่อันนั้นกะ หมอกสัก
จะตายโยนเข้ามันก็เหี่ยว
เผื่อมัน
มันจะเหี่ยวตัว
กล้ามันบ่แก่อีอะ มอเตอร์ย่างเตอร์อีกอะ
ใคร
ย่างนี่มาแล้ว
อาจารย์ไหนว่า
อยู่หงกับเจ้า มันฮ้อน มันกล้า
อ๋อ อาจารย์ว่าฮ้อนนี่แหละ แต่ได้อ้างว่ากล้ามันแก่แหละ
เออ มันเนอะ มันเหี่ยวแน่
อ๋อ
มันเหี่ยว
คล้ายๆ มันโดนแดดแล้วมันเหี่ยวเนาะ
มันก็ฟื้น
เดี๋ยวมัน
มันเจ้า ต้นมันนี่มันเจ้ากับแล้งน่ะ มันจะตื่นน่ะ กลางวันมันจะหลับ
อันนี้ตื่นนี่
ตอนนี้มันตื่นแล้ว มันค่ำถึงเวลามันตื่นนะ มันก็มีตื่นอย่างคนเนี่ยเขาว่า
ไปขายเฮ็ดไหนมาเนี่ย
มันไปขาย มันไปซื้อ มันไปซื้อมากันนั่น
มันไปขายไม่ต่ำไหม
เฮ็ดอะหยังนะ เฮ็ด แล้วเฮาเกิดไปตี๋นย่ำมันก็จะขึ้นก่อนละ ถ้าเฮาไปย่ำใส่มันเดียวอย่างนี้นะ เดี๋ยว ทีๆ ก็มันก็จะไปแตกก่อมันทีล้ำไปมันเนาะ เดี๋ยวมีปุ๋ย มันเป็นปุ๋ยเกษตรอะ ที่มีหั่นน่ะ ของอะไรมีท็อปวันเนี่ย เกษตรผสมอินทรีย์ ต้องได้ไปหว่านกะฮะ
ไปไหน ไปบ้านพุ่นกะ กะละหามา ก็บ่เห็นเปิ้นโยน
อันนี้โยนเข้ากำสองก็ได้กะละ โยนกำสองอันก็ได้กะ สองก้าได้กะ มันจะติดกันก็
อยู่ไหนอันไกลบิด
ไปอยู่หยัง มาเตี้ย
ไปไหน
อยู่บ้านพุ่น
เออ นี่เหรอ มันก็แตกไปแยกคนละอีกก็ได้เหรอ เออ มันก็ไปแยกคนละทางคนละทางเหรอ
จริงๆ มันอยู่คณะจงนะ
เออ ก็นั่นก็ไอ้แฮกก็เห็นหมู่นี่มาลงดินน่ะเนาะ ให้เห็นเขาอยู่กันบนนาเนี่ย ไปได้ถึงหมดอยู่นี่กึ่งว่า แต่หมู่นี่มาอวดรองเท้าใหม่กะ
คนอีสานเขาคง
เห็นเขาขว้างในนั่นอยู่
เออ เขาเข้ายาโยนเขาขว้าง
นาโยนเนี่ยมันจะดีกว่านาปลูก มันบ่เจ็บหลังตัว
อันนี้นี่ เขาเอาอันลงเป็นแถวอย่าง
มันต้องมาแถวละ ให้เห็นเวลาเครื่องเกี่ยวข้าวมันยอกหมด มันมีแถวอะ
ปล่อยไปเลย
อันนี้บ่ตัดก่อนปลูกกะ อันมันจะบ่มีหางอะเนาะ เขาเคยลองอะ ตัดก่อนปลูกก็มีกะ แต่ถ้าว่ามันสูงๆ แต่เขาก็ตัดอยู่กะเนาะ
ได้ ได้หมด ปี้เอาไปขว้างตรงหนองเลย
ปลูกนาขี้คร้าน
ไปแล้วลูก
<laughs> แบบนี้ขี้คร้านหน่อย
เยอะนะ ฮะ ที่บ้านไว้นี่
พอดีก้า เปิ้นมา
เปิ้นก็จะมาคุ้มเนี่ย
เออ เปิ้นก็เอาพอดีของเปิ้นเนี่ยกะ เขาย่ามา 2 ปี
คนนึงนะ มึงอย่าไปสูงข้าวเจ้ากะ
เขานึ่งไง ที่ซ้ำมาแล้วค่ะเนี่ย
บอสเนี่ย บ่ต้องแล้วคุณเนาะ ต้องแล้ว
ยังมีหลายตรงอยู่
เหลือบ่เหลือนะ
แหมสองโมงบ่ได้
หว่านเลย ซอกข้าวเปียกไปหว่านเลย เอาข้าวเปียกจุบน้ำเนี่ย แจ้สัก 2 คืนไปหว่านเลย น้ำท่วมก็รอมา
ผู้ว่าของอันเจ๊ดาวหั้นเปิ้นเป็นกล้ามีเปิ้นเลย ไปลกเอาเลย
เออ ตีอันนั้นพุ่นนี่นะ
เออ เปิ้นหื้อเลย ไปเข้านึ่งอีก ใครได้ไปลกเอาเลย
จะได้มาทีแล้วไหมอะ
เปิ้นปลูกของเปิ้นแล้วแล้ว
อ๋อ มันเหลือ
มีเหมือนกันนะ มันบ่อันนี้ มันขี้คร้านลก
ขี้คร้านลก
น่ะ
<laughs>
จ้า บอกแล้วเหรอ โอ้ ก็กล้าหน่อยอ่ะ
เอาเครื่องปลูกมาแล้วนะ เขาบ่มาน่ะละ จะเยียะอย่างตั๋วเองเนี่ย
อ๋อ
มันน้อยอะ
อีหนิงปี้ก็นะ มันปลูกนะ
มันจะเอา 10 มันจะเอามากำ 10 ไร่ 20 ไร่ เขาจะไป
เชียนนะ
เออ อีหนิงแม่บ่แบ่งให้นะ ปลูกนะเก่งยิ่งหายแล้วนะ
ยายว่ามันหอบกล้ากำค่อยนี่กะ
เออ
โอ้ มันหอบกล้า
มันหอบนี่ใส่นี่เต็มแขนนี่
เลยเหรอ
มันใส่เต็มแขนนี่
แต่อย่างนี้นี่ดีแล้ว บ่ต้องไปเยียะอย่างอื่นแล้ว
แขนนี่ เอาก็มันเหรอ กะเดียวกันกะป้อมันยังอยู่ดี อยู่ดีสบายอยู่เดียวกันกะ บ่ได้บ่ฮู้
รอบเกรงใจมันหน่อยนะ
เขาว่าหยุดไปเหีย
แม่งจะมาแล้วแหละ
เอาแบ่งจะมาแล้ว
บ่มากะ
แบ่งจะมาปีหน้า จะมาเฮียน
อ๋อ
เฮียนบ้านเฮาล่ะ
ก็ฮู้สอบได้ ได้ก็ว่ากันนั่นนะ
เอาเฮียนมอเฮานี่กะ
ถ้ามันได้มาเฮียน มจว ก็ได้นะ ไอ้นั่นน่ะ อย่างก็ตี
มจร
มจร น่ะง่ายดี มันต้องได้เสี้ยงสตางค์ เฮียนฟรี
เอากะ
ม
จร เฮียนฟรีกะ
ฟรีกะ เฮาก็ว่า เฮาอ้างไปกะ หยังก็ว่าเข้าไปกะ ก็ถึงได้หมดอะ
ไปขายขนมวะ ยังบ่ต้องไปเตื้อ ลองโทรมาครับ
แล้วบ่าเดี่ยวนี่บ่ได้ไปร้านขายขนมกะ
ละอ่อนเขาปิด
อ๋อ แล้วเขาขายตวย เขาแป๋งจากกะ ฮะ เขาแป๋งตวยกะ
นั่นน่ะ
ยังหมู